ดูเหมือนอยู่ไม่ค่อย enjoy
เราค้นพบตัวเองหรือยังพี่นา
<laughs> ดูหน้าตา
เอาจริงๆนะ
แล้ว
ยังรู้สึกเกรงๆอยู่ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รอบโลกเดลี่ทาง
<laughs> โอ้ ทันโลกได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะต้องรอบโลกเดลี่นะวันนี้ดิฉันกรุณาบัวคำศรีกลับมาพบท่านผู้ชมเช่นเคยนะคะคนนี้ไม่ต้องสนใจว่าเป็นใครเพราะว่าดิฉันจะแย่งเวทีจากคุณพงศธร
ต้องรอบโลกเหรอครับอ่ะ เชิญคุณกรุณาหรือว่าพี่นาของเราเริ่มต้นข่าวเลยครับคุณไปเอง
ลิงตัวนี้เป็นใครครับน้องก้าว
คือเป็นลิงที่
เขาชื่อเซี่ยวเล่าเฟยแปลว่าซุกซนและมีชีวิตชีวา
เดี๋ยวนะ คือเฟยเนี่ยแปลว่าซุกซน ซุกซนไหมครับในภาพพี่นาว่า
ยังไม่ค่อยเท่าไหร่สู้หมาพี่ไม่ได้
คือเขาบอกว่าเป็นซูเปอร์โมเดลนะที่มันสู้กล้องอย่างมากเลยครับคือมันอยู่ในกุ้ยหยางมณฑลกุ้ยโจว เป็นอุทยานเขาเฉียงหลิงนะครับคืออยู่ที่นี่มาตั้งแต่ปี 2016 แล้ว
แล้วมันกลายเป็นแบบว่าขวัญใจ
เป็นดาวเด่นคือเขาเหมือนว่าเขาสู้กล้องตลอดไม่กลัวเลยไงปกติลิงเวลาเราไปถ่ายรูปอาจจะกลัวใช่ไหมเวลาเราไปสวนสัตว์แต่เจ้าตัวนี้เขา
ทำไมอ่ะ
ไม่หนีอะ มองกล้องมีแอคท่าด้วยครับอินไหมครับพี่นาอินไหม
อธิบายนิดนึงว่าทำไมก้าวถึงให้พี่นามาอ่านข่าวหมากับข่าวลิง
ไม่เพราะว่าปกติเนี่ยเวลาเจอเราสองคนถูกไหมครับเจอพี่นาในรอบโลกเจอก้าวในทันโลกเราก็จะมีแต่ข่าวแบบเครียดๆเนาะ ข่าวจริงจังอะเลือกตั้งสหรัฐยูเครนรัสเซียอิสราเอลฮามาสก็เลยลองเปลี่ยนบ้างคืออันนี้เป็นโจทย์ไม่ใช่โจทย์จากก้าวนะโจทย์จากทีมงานบอกอยากเห็นพี่ก้าวพี่นาทำอะไรที่มันแบบแตกต่างออกไปอ่ะ ก็เลยเป็นสองข่าวนี้มา
แล้วแตกต่างไหม
แตกต่างไหมครับ จริงเหรอ ยังเกรงๆอ่ะคุยเรื่องเลือกตั้งสหรัฐดีกว่าไหม
ไม่เอา
แอดครับ